أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على النبي المهتدى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นักศึกษาและคณาจารย์ที่เคารพรัก อายะฮ์อัลกุรอานที่เราควรที่จะใคร่ครวญอายะฮ์นี้ในเหตุการณ์ปัจจุบันซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอะฟะฮะซิบันนาสุอันยะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตะนูนวะละกัดฟะตันนัลลซีนะมินกับลิฮิมฟะลายะอ์ละมันนัลลอฮุลลซีนะศอดะกูวะลายะอ์ละมันนัลกาซิบีน อาจารย์และคณะนักศึกษาที่เคารพรัก ในกอซะห์หรือในปาเลสไตน์ปัจจุบันอัลลอฮฺตะอาลาได้ทดสอบชาวปาเลสไตน์เกี่ยวกับสงครามเหมือนกับอัลลอฮฺตะอาลาได้ทดสอบบรรดารอซูลและก็บรรดาซอฮาบะห์ในสมัยก่อนที่เรารู้กันนั่นก็คือบิลาลได้กล่าวบอกว่าอะฮัดอะฮัดก็คืออัลลอฮฺตะอาลาหนึ่งเดียวในขณะที่ สุมัยยะห์พยายามที่จะให้บิลาลนั้นออกจากศาสนา ครอบครัวของยาซิรซึ่งถูก สังหารด้วยกับชาวมุชริกีในสมัยนั้นก็ผ่านการทดสอบจากอัลลอฮฺตะอาลาเหมือนกับ ชาว กอซะห์ปัจจุบันในหลายหลายสัมภาษณ์เราเห็นว่าบุคคลเหล่านั้นจาก ชาวกอซะห์ได้กล่าวบอกว่าจะไม่หนีไปไหนขอให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงคุ้มครองและก็ทรง ปกป้องชาวกอซะห์แสดงว่าชาวกอซะห์หรือชาวปาเลสไตน์นั้นผ่านการทดสอบสิ่งที่เราควรที่จะตระหนักสิ่งที่เราควรที่จะคำนึงถึงนั่นคือเราผ่านการทดสอบจากอีหม่านของเราหรือไม่ลองมาดูเกี่ยวกับ บทบัญญัติของศาสนาอิสลามที่พูดถึงเกี่ยวกับรูปแบบของชาวมุสลิมเกี่ยวกับการทดสอบในครั้งนี้ซึ่งในหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่ามาซลุมุมินีนะฟีตะวาดิฮิมวะตะราฮุมิฮิมวะตะอาฟุวะตะอาตุฟิฮิม มิสลุลญะซัด เหมือนกับอัลลอฮฺตะอาลาได้เปรียบเทียบคนมุสลิมด้วยกันนี่เหมือนกับร่างกายเดียวกัน เมื่ออิชตะกาละฮูอุดวนเมื่อส่วนใดครับเจ็บก็จะรู้สึกถึงส่วนอื่นๆได้ทุกๆคนครับพยายามที่จะรักษาพยายามที่จะทำให้ส่วนที่เจ็บนั้นหาย เราลองมาถามเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของเราเกี่ยวกับการศรัทธาของเราที่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ว่าเรามีความรู้สึกเรามีอัลฎอมีรมีจิตใจที่เกี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านี้อย่างไรบ้างแล้วก็อะไรบ้างที่เป็นการกระทำที่แสดงถึงการมีอีหม่านที่มีอยู่ในใจของเรา อัลฎอมีรอันนี้เราอาจจะตอบได้ด้วยกับคำพูดแต่ว่าที่จริงแล้วอัลลอฮฺตะอาลาทรงทดสอบเราด้วยเช่นกันด้วยกับเหตุการณ์เหล่านี้ดังนั้นครับเหตุการณ์เหล่านี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญถ้าเกิดว่าดูเกี่ยวกับ ชาวในสมัยของท่านนบีศ็อลลัมท่านนบีกับบรรดาซอฮาบะห์ชาวมุฮัจิรินกับชาวอันซอรซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาได้วาดภาพให้เราเห็นบอกว่าวัลลซีนะตะบะวะอุดดาร วัลลซีนะตะบะวะอุดดาร วัลลซีนะตะบะวะอุดดาร ซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงเกี่ยวกับบรรดาชาวอันซอรที่อยู่ในมักกะห์ในที่อยู่ที่มะดีนะห์ เมื่อชาวมักกะห์ที่เป็นมุฮัจิรินเข้าไปผู้ที่อยู่ที่บ้านครับ ยินดีที่จะให้ที่อยู่อาศัยให้สถานที่ทำกินแล้วก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง วะยุซิรูนะอะลาอันฟุซิฮิมวะลากานะบิฮิมคอซอซะฮ์บุคคลเหล่านั้นให้ในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นเฉพาะส่วนตัวของตนเอง ดังนั้นเมื่อเราย้อนกลับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาวกอซะห์กับปาเลสไตน์ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูแล้วฮามาสกับชาว ที่ต่อต้าน ยิวที่ที่ต่อต้านอัลยะฮูด นั้นเราอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นอัลบะกอยามินัลคิลาฟะห์อัลอิสลามียะห์เป็นสิ่งที่ส่วนที่เหลือจากคอลิฟะห์อิสลามียะห์อันเนื่องมาจากอามีรฮิญาซในสมัยก่อนที่ไปร่วมมือกับอังกฤษในการที่จะ ต่อสู้กับทหารที่หลงเหลือของชาวตุรกีที่เป็นคอลิฟะห์อิสลามียะห์ปรากฏว่าไปทำลายและก็สุดท้ายก็ถูกแย่งและก็ถูก ทำลายซึ่ง วัดฟอร์ดบัลฟอร์ดได้สัญญาบอกว่าเมื่อปลดปล่อยได้จากตุรกีแล้วก็สามารถที่จะ ปกครองให้กับตนเองแล้วก็จะแยกให้คนอาหรับปกครองสุดท้ายแล้วก็ให้กับ อิสราเอลแล้วก็ให้กับชาวยิวสิ่งเหล่านี้ครับคือเหตุการณ์ที่ บ่งบอกถึงความเป็น อัลอะกีดะห์อัลอิสลามียะห์แล้วก็บ่งบอกถึงอัลคิลาฟะห์อิสลามียะห์ยังคงอยู่และยังคงมีอยู่ เมื่อเราดูเหตุการณ์ปัจจุบัน เราก็สามารถที่จะเห็นชัดขึ้นก็จะเห็นได้จากเบื้องหลังของอัลยะฮูดกับยิวแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอเมริกาอังกฤษและก็ รัฐ คนที่เคยต่อต้านคิลาฟะห์อิสลามียะห์ต่างก็อยู่ฝ่ายที่ไม่ใช่ ฝ่ายของอิสลามดังนั้นครับเราควรที่จะตระหนักเราควรที่จะแสดงความรู้สึกเราควรถึงจะตัรญุมะห์ควรที่จะอธิบายอัลอีมานของเราครับให้เป็นการกระทำที่ให้เรานั้นผ่านการทดสอบการทดสอบครั้งนี้ด้วยเช่นกันอะกูลุกอลิฮาซาวะอุฟวิดุอัมรีอิลัลลอฮ์อินนัลลอฮะบะซีรุนบิลอิบาดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์